เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ตัวเกม rov ก็มีสกินใหม่ล่าสุดของฮีโร่อย่างเทนเข้ามานะครับ เป็นสกินที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเทนเขาคอสเพย์เป็นน้องผึ้งสุดน่ารักนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าสกินนี้ทุกคนสามารถรับฟรีได้นะครับ เพียงเติมเงิน ยี่สิบเก้า คูปองเท่านั้นและล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันนะฮะ ในวันแรกเนี่ยเราก็จะได้บัตรเช่าไปก่อนนะครับผม และพอล็อกอินครบ เจ็ด วันเราก็จะรับสกินถาวรไปเลยนั่นเองนะฮะ นี่และตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเงินและรับบัตรทดลองมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสกินนี้กันนะครับผม ใครที่พร้อมที่จะดูคลิปรีวิวสกินเทนแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับผม เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเทนสกินใหม่ในชุดน้องผึ้งนะครับผมฟาดไปหนึ่งที แต่ว่าเขาตายก่อนที่เราจะฟาดเสร็จนะครับผมจังหวะนี้ได้มาหนึ่ง kill นะฮะนี่บอกเลยว่าผมชอบชุด costume นะครับคอสเพย์ของเทนสกินนี้มากนะครับผมและวันนี้นะครับเนื่องจากเรามาเล่นเทนนะครับเราจะไม่เล่นเทนแบบธรรมดานะครับคุณผู้ชมเราจะเล่นเทนแบบคุมโทนนะครับสีฟ้าไปก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกผมว่าจะเล่นคุมโทนสีเหลืองนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะบางไปหรือเปล่านะครับมันจะออกมาเป็นแนวแบบเอ่อธนูตีเร็วออมมิอาร์มอะไรอย่างเงี้ย spear ลองนะครับมันจะแบบบางมากๆนะครับเออมันจะท้าทายนะครับมากๆเลยนะฮะอ่าเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นเทนคุมโทนสีเหลืองนะครับกดไลค์มากันเยอะๆนะครับเอาให้ถึง ห้าพัน ไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าอยากดูกันนะครับอ่าไว้ผมจะมาทำถ้าเกิดว่าคนอยากดูเยอะๆนะอ่าถ้าไม่อยากดูเยอะเนี่ยผมก็ไม่ทำนะครับจังหวะนี้ฟาดไปแล้วเขาตายก่อนอีกแล้วครับนอนๆเออสกินนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่าครับนี่นี่และที่ผมชอบที่สุดนะครับนี่เลยครับปีกครับผมปีกที่อยู่ตรงหลังนะครับอ่าถ้าเป็นสกินปกติเนี่ยจะเป็นผ้าคลุมนะครับนี่อันนี้เราเป็นแบบปีกผึ้งนะฮะแบบเออเป็นแบบใสๆด้วยนะอ่าแล้วสกินนี้แจกฟรีอะครับทุกคนคือแบบมันคุ้มค่ามากๆนะฮะอ่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมันแจกฟรียังไงพี่ต้องแบบว่าเสียตังค์ยี่สิบเก้าคูปองนะเออแต่ว่าไอ้ยี่สิบเก้าคูปองนั้นน่ะคือเราสามารถเก็บไว้ซื้ออย่างอื่นได้นะครับอ่าเขาเขาแค่ให้เราเติมคูปองเฉยๆนะครับผมคือเอฟเฟกต์ skill เนี่ยอาจจะแบบไม่ไม่ไม่มีอะไรแบบว่าแบบเยอะเนาะแต่ว่าเราเน้นที่แบบว่ารูปลักษณ์นะครับรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับนี่บอกเลยว่าเท่มากๆฮะโล่ก็เฟี้ยวนะครับแต่ปีกเนี่ยเฟี้ยวสุดแล้วนะครับนี่เกมนี้ก็มาเล่นเป็นสายเกรียนนะครับสายคุมโทนนะฮะคุมโทนสีฟ้านะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมลอง test มาแล้วนะครับโคตรแรงฮะโดยเฉพาะ passive ของเทนนะฮะ ขอกินน้ำลายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อนะครับจังหวะนี้ต้องมาบวกก่อนแล้วนี่ไถไปครับอืมจะหนีไปไหนครับฟาดไปครับนิดเดียวเพื่อนไม่ตายได้ไงเนี่ยอ้าวแต่ว่าตัวนี้แหลมนะจ๊ะต้องโดนพี่ไถเอาตังมานะน้องอืมโอ้ยโดนตันถอยดีกว่าเพื่อนมันมีตัวมาซ้อนเยอะมากอ่าซาตาเครื่องตกแล้วมูลาตรงนั้นสตันไปหนึ่งทีครับแล้วไถยังไม่โดนครับจังหวะนี้เขาหลบครับผมอุ้ยมูลาแพทนี้มันเดือดจริงๆนะครับเจอทีไรเนี่ยหงุดหงิดทุกทีนะฮะ skill หลบเขาเยอะมากๆนะครับพริ้วสุดๆนะครับผมนี่จังหวะนี้ฟอร์เรนมาช่วยฟาร์มขอบคุณมากครับเพื่อนนะฮะตรงข้างล่างมีเยอะมากครับอ่าฟอร์เรนเริ่มไปเปิดประเด็นนะเดี๋ยวผมไปตามซะหน่อยดีกว่าครับลำชงเชงชงเชงครับจังหวะนี้ฟอร์เรนเราแบบนี้ไม่ต้องเอาขาป้อมหรือเปล่าเพื่อนตามมาอืมอ้าวไม่มีใครตามมาฟาด ulti ครับสวยครับได้มาหนึ่งตัวเอลสูสูงสวยมากเพื่อน ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มไปก่อนนะครับ หาตังไปก่อนนะฮะข้างล่างเหมือนจะมีการรำกันเกิดขึ้นระหว่างไฮยาเตะกับลอเลี้ยวนะครับใครจะชนะครับจะจุดๆนี้และเป็นลอเลี้ยวนะครับที่สามารถเก็บไปได้นะครับโดยมีน้องอลิสไป last shot <laughs> ไม่รู้ last จริงหรือเปล่านะครับอ่าจังหวะนี้มีคนเครื่องตกก็เสร็จโจรสิครับลาก่อนนะฮะอ่าคุณผู้ชมจะสังเกตว่า skill ผมนี่จะแรงมากๆเลยนะครับผมเป็นเพราะว่า passive ของเทนฮะยิ่งเลือดเยอะนะครับผมทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ยการโจมตีต่อไปเนี่ยของเราจะแรงมากๆเลยนะครับอ่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมนะฟาร์มเร็วด้วยครับสังเกตนะครับผมใช้ skill นะครับปุ๊บแล้วผมตีนะครับโคตรแรงครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับตี creep นะฮะบอกเลยว่าฟาร์มเร็วมากเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนไม่ได้ว่ะช็อตนี้โอ้เขามาเยอะเกินไปครับเอลซูเอลซูนาย stun สิเอลซู stun ช่วยเราด้วยเอลซูคุม จำเอาไว้เลยนะเอลซูนายไม่ยอม stun ช่วยเราเออล้อเล่นนะครับผมเอลซูไม่มี stun นะฮะเออจังหวะเมื่อกี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับอ่าเมื่อกี้จะแบบ จริงๆผมผมจะเห็นแก่ตัวแบบถอยเลยก็ได้นะแต่แบบ ไม่รู้ทำไมว่าจิตใจมันต้องแบบไปช่วยอลิสนะครับจริงๆเมื่อกี้แบบต้องปล่อยแล้วนะครับแบบเยอะเกินนะดูจาก minimap ช่วยไปก็ไม่รอดนะครับผมเออแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ไปลุยกันต่อครับอ่าจังหวะนี้ครับผมโดนหัวซาต้าครับแล้วฟาดไปหนึ่งทีหืมหลบไปได้อะ ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะซาต้านี่มาลงโอ้โหซาต้ามาลงตรงนี้เอาตายครับผมจังหวะนี้ กูเข้าไปทำไมนะกูเข้าไปทำไมแต่เมื่อกี้ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆครับคนดูครับผมขอโทษนะฮะอย่าเพิ่งปิดคลิปผมนะครับผมต่อไปนี้ผมจะไม่โยนอีกแล้วนะฮะผมจะตั้งใจเล่นนะผมจะไม่หิวนะครับเออผมไปแวะเซเว่นมาเรียบร้อยฮะตอนนี้แบบกินมาเต็มอิ่มนะผมจะไม่หิวอีกแล้วนะฮะไปลุยกันครับนี่ ผมจะโชว์ passive ครับตีตีครับผมโคตรแรงฮะ passive ของเทน patch นี้นะครับผมอ่าใช้ skill แล้วก็ตี skill แล้วก็ตีนะครับเป็น combo เทน patch นี้นะครับแรงมากๆนะครับอ่าจังหวะนี้ครับผม ซาต้าอยากลองใช่ไหม skill ตี skill แล้วก็ตีหายไปเลยครับผม solo queue แบบตึงๆนะฮะโอ้โหมูหลาน หลบหลบแบบโอ้โห หลบเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ยพี่เก่ง Pro League เลยไหมครับเฮ้ย บ้าจริง ฟาร์มกันครับเอาตังค์ครับนี่ skill สองหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งครับอย่างแรงนะครับตอนนี้เราได้ของมาห้าชิ้นแล้วนะครับอ่าเอ้ยโอ้โหดูดิหลบอีกแล้ว โอ้โหหลบอีกไปไหนเนี่ยเออ shutdown ว่ะนะครับน่าจะโดนพลังใบผมนะฮะพลังแฝงนะครับอ่าการเล่นตัวแปลกๆก็ต้องจัดพลังแฝง rune ให้เข้ากันนะครับผมนี่ใครจะหาเล่นเทนตามผมก็ให้ไปเป็นทีมนะฮะอ่าถ้าไม่มั่นใจจริงๆนะครับให้ไปเป็นทีมนะครับแล้วจังหวะนี้ครับพาเตะข้างบนนะฮะอืมเขาพยายามจะเคลียร์มังกรเราอุ้ย พลิ้วครับพลิ้วครับอ่าเล่นเทนนี่ค่อนข้างแพ้ไฮอาเตะครับแล้วงั้นเราอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะนะฮะอ่าเรายุ่งกับซาต้าดีกว่าครับเกมนี้บอกเลยว่าถ้าซาต้ามาเครื่องหล่นใกล้ๆผมเมื่อไหร่นะโดนนะฮะไถหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งนี่ครึ่งหลอดนะครับผม skill สองหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งนี่หมดหลอดนะอ่ามาแล้วครับลูกค้าลูกค้า skill สองไม่ต้องไถนะครับ skill สองหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งหายไปเลยนะครับเออเจอพลังแห่งเซตฟ้าเข้าไปหน่อยฮะอ่าเซตฟ้าบวกเลือดเยอะนะครับ passive ผมก็จะแรงนะครับแล้วก็มี Broken Spear นะ passive ก็แรงขึ้นไปอีกนะครับว่า passive เนี่ยก็จะออกมาเป็น damage สีสีแดงนะครับเป็น damage กายภาพนะครับอ่าของครบหกชิ้นแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเฮียวหง่ามาเป็นที่เรียบร้อยครับบอกเลยว่าใครโดนผมไถแล้วตีหนึ่งครั้งเนี่ยหนืดโคตรๆนะครับหนืดแบบว่าไม่ต้องเดินนะครับเหมือน stun เลยนะฮะอ่าจังหวะนี้ครับยามศึกเราลบยามสงบเราฟาร์มไปก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะเอา buff ฟ้าก่อนนะครับจะได้ฟ้าอย่างเต็มตัวนะครับนี่ เอาละครับ คลิปเทนคลิปต่อไปจะเป็นเอ่อคุมโทนสีเหลืองหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอ่าสามารถช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับให้เกิน ห้าพัน ไลค์ได้นะครับเพื่อให้ผมเล่นเทนคุมโทนสีสีเหลืองนะครับ <laughs> แต่บอกเลยว่าน่าจะเล่นยากมากนะครับเออตัวจะบางจะจัดนะครับ คุมโทนสีฟ้านี่ยังพอเล่นได้อยู่นะอ่าเจอน้องครับผม เจอน้องฟาดไปโอ้โหอึดจัดนะไม่ตายเฉยเลยนะผมว่าผมไล่ไม่ทันว่ะเขาวิ่งเราเขาวิ่งเร็วเขาวิ่งเราเฉยเขาวิ่งเร็วนะครับอุ้ยจะไถมูหลาดโดนไฮเตะครับผมสวยฮะ shutdown ไปครับอ้าว ล่ะมันผิวเกินว่าแพทเนี้ยไม่ชอบเลยฮะดูดิครับไปนู่นแล้วไล่ดีไหมไล่ดีไหมเอาปะ อืมผมว่าต้องลองสักหน่อยฮะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนั่นมีเก็บ stack มีเก็บ stack สอง stack พร้อมสับละสิอันนั้นนะ stack ครบครับพร้อม ulti นะเฮ้ยผม
お前はもう死んでいる。何？
ครับผมมานี่เลยน้องอลิสคุง ไปไหนแล้วอ้าสวัสดีครับซาต้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้เข้าจริงว่ะอุ้ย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  passive ผมเด้งครับแป๊บนึงนะ อ่าขอเด้งเลือดแป๊บนะฮะ นี่แน่โอ้ยตอนนี้ผมแทงคี passive ทีละ สองพัน แล้วนะฮะอย่างแรงครับคุณผู้ชมฮะอืม ขอกลืนน้ำลายแป๊บครับ โอเคครับจังหวะนี้ผมเริ่มอยากได้ป้อมแล้วนะว่าถ้า late game เนี่ยผมอาจจะไม่ไหวกับฮายาเตะนะครับ ฮาเตะของตันเมื่อไหร่ผมเหนื่อยทันทีนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมมีแบบว่าถึงจะเป็นเซตฟ้าแต่ก็มีของแก้ฮาเตะอยู่นะครับนั่นก็คือเชียบลอสนั่นเองนะฮะทำให้ฮาเตะสูญเสียความเร็วในการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงดีเพื่อนต้องการ dark ไหมฮะ ได้เลยถ้าพวกนายต้องการฉันจะเปิดให้นะครับเอา dark ไปจบเกมกันเถอะนะเพื่อนๆอืมแต่ว่าผมว่าผมน่าจะไม่เก่งกับ dark เท่าไหร่นะครับต้องพึ่งพลังเอลสูนะครับกับลอเรียวนะครับในการเคลียร์ dark ตัวนี้นะฮะ dark สิบห้าด้วยครับผมแต่เลือดผมจะหมดละ ได้โลมาครับมีคนมาป่วนงั้นเหรออืมโอ้ยเลือดผมไม่ค่อยมีว่ะและตรงนี้มีควายธนูหนึ่งตัวครับคุณผู้ชมผมสามารถตีป้อมให้เพื่อนได้นะเนี่ยนี่แน่พลัง passive ครับตีป้อมทีละพัน มูลาดหลบเก่งเกิน ฝากไว้ก่อนตีป้อมก่อนแล้วกันอ่าสวยครับตอนนี้เราได้มาสองทางแล้วนะฮะแต่ว่าเลือดผมเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมต้องถอยก่อนว่าเพื่อนไม่ไหวแล้วโชว์ท่าทางการ warp ไปหนึ่งทีครับเป็นการยืน act แบบนิ่งๆไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้ผมอยากจะดักพุ่มตรงนี้เหลือเกินและมีลูกค้าสองคนกำลังเดินมาอ้าว <laughs> เปิดตะเกียงเรียบร้อยครับถอยดีครับรออะไรนะฮะ ไปแล้วจ้า อ้าวบัตเตอร์ไฟสักหน่อยโอ้ ติดคือเฉยเลยปะโถเอ้ยตรงนั้นฟอร์เรนครับผมไปช่วยก่อนฮะ โดด stun แล้วไถหนึ่งทีแบบสวยๆแบบเท่ๆแล้วฟาดไปฮะแต่ว่าเขามีตายเกิดอืมฉันไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหมเนี่ยได้หนึ่งตัวครับผม สวยอยู่สวยอยู่ stun ไหนนะเพื่อนตามมาตามมาโอ้โหน้องอลิสแว้นจัดๆนะครับน้องอลิสสาย sprint นะครับ แว้นจัดๆครับคุณผู้ชม โอเคครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายสองตัวนะครับและเราอยู่กันห้านะครับไม่ใช่ห้าสี่เอลสุยังไม่มานะครับอ่า ผมมีลูกค้าคือซาต้าไถครับเรียบร้อยครับหายไปเลยอย่างมูหลาดครับผมมูหลาดไม่ใช่ลูกค้าผมนะฮะนี่ลอเลี้ยวจัดการมันทีสวยครับเพื่อน ได้เวลาลอเลี้ยวได้เวลาฮีโร่โอเคน่าจบเกมได้ครับช็อตนี้เหลือน้องอลิสคนเดียว อืมยืน act หน่อยครับยืน act หน้าป้อมหน่อยอ๋อ อยากจะไถออกไหมเพื่อนจังเลยนะฮะ โอเคจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม ต้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่เทน skin ใหม่สุดหล่อเท่คนนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับสกอร์เกมนี้ที่ kill สิบสอง ตายสาม assist หก เอ็ม วี พี สิบจุดเจ็ด ถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ